สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับในเนื้อหาของวิดีโอนะครับการสอนนะครับในรายวิชาของ หลักการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับซึ่งผมอาจารย์วิษณุอินทบกนะครับจะเป็นอาจารย์ผู้สอนในรายวิชานี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูเรื่องของตัวโปรแกรม Python กันนะครับ เหตุผลที่ผมเลือก Python ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากฮะเพราะว่า Python เนี่ยตอนนี้เป็นโปรแกรมภาษาที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับในตลาด แล้วก็ตัวของโปรแกรมเองเนี่ย ได้รับการพัฒนานะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับด้วยความที่ว่าไอ้ตัวโปรแกรม Python เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างโปรแกรมภาษา สร้างภาษาอื่นๆได้นะครับแล้วก็มันก็สามารถสร้างซอฟต์แวร์หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆได้ นอกจากที่จะ สร้างเป็นตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับมันยังสามารถสร้างเกมก็ได้นะครับ ยังสามารถที่จะทำพวก IoT ก็ได้นะครับพวก IoT พวก Internet of Things นะครับพวกอุปกรณ์ตัวเล็กๆพวก Raspberry Pi อะไรเงี้ยครับ ที่ใช้พวกสั่งเปิดปิดอุปกรณ์ทำ smart farm อะไรเงี้ยฮะ มันสามารถทำได้นะครับ ตัวมันเองยังสามารถที่จะทำพวกเว็บต่างๆได้ด้วยนะครับเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ก็ตัวมันเองก็จะมีพวก Django มี Flask นะครับมี Fast API นะครับ แล้วนอกจากนั้นมันก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Database ได้ เยอะเลย นะครับเรียกว่าเรียนโปรแกรมตัวเดียวเนี่ยครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ในตัวของภาษา Python เองเนี่ยนะครับและตอนนี้ ก็ใน สถาบันการศึกษาต่างๆนะครับก็เริ่มเอามาใช้ให้กับ นักเรียนได้เรียนกันนะครับเห็น มีการเรียนในระดับมัธยมละนะครับม.ต้นก็เริ่มที่จะเรียน Python กันละ นะครับ Python มันง่ายครับศึกษาง่าย แล้วก็เวลาเราเขียนเนี่ยอย่างถ้าเราเขียนในโปรแกรมปกติอาจจะใช้แบบ 50-60 บรรทัดนะครับหรืออาจจะ100บรรทัดก็ได้นะครับในการที่เราสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง แต่ Python ไม่ต้องขนาดนั้นครับ Python อาจจะใช้แค่ประมาณ5บรรทัดหรือ10บรรทัด ก็สามารถที่จะ ทำงานได้ นะครับอันนั้นคือข้อดีของเจ้าตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Python นะครับทีนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นภาษาที่ไม่ซับซ้อนนะครับใช้งานง่ายนะครับ มันก็เลยเหมาะที่จะ เป็น บทเรียนเริ่มต้นสำหรับผู้หัดเขียนโปรแกรม นะครับ มันทำให้เห็นผลลัพธ์ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ภาษา Python เนี่ย มันไม่ต้องกำหนดตัวแปรนะครับ หรือกำหนดชนิดตัวแปรล่วงหน้านะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งบน Windows นะครับ บน Mac บน Linux ก็สามารถรันได้นะครับ เขียนตัวเดียวได้หมดเลย แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการเขียนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทั้งที่เป็นแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้ง tool ที่เป็นตัว ออนไลน์นะครับ อย่าง Jupyter หรือไม่ก็พวกตัว โปรแกรมที่รันอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ คือไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมก็ได้นะครับ ถ้าแค่จะลองเขียนนะ เราก็เขียนบนเว็บเบราว์เซอร์เราได้เลยนะครับ มี library นะครับ library หรือว่าโปรแกรมเสริมเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับ อย่างสมมติว่าผมจะส่งไลน์อย่างเงี้ยพวกเราสมมติใช้ไลน์เป็นกันอยู่ละ จะส่งไลน์ผมเขียนไม่เกิน 5 บรรทัดผมก็ส่งไลน์ได้ละ นะครับ หรือจะทำโปรแกรมประเภทแบบ แปลงข้อความเสียงให้เป็นตัวอักษรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมีเวิร์กช็อปให้ดู ก็ใช้ประมาณ 4-5 บรรทัดนะครับ ก็สามารถแปลงข้อความเสียงเนี่ยให้กลายเป็นตัวหนังสือได้นะครับ รองรับภาษาไทยด้วยนะ แต่อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ ภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษที่เป๊ะมากเลยนะครับ มันเป็นโปรแกรมประเภท OOP นะครับ Object Oriented Programming นะครับ 100% เลยนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่ปัจจุบันเป็นมาตรฐานไปแล้วเพราะว่ามันต้องเป็น OOP นะครับ แล้วก็มันสามารถใช้ library ของภาษา C ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คืออีกหนึ่งข้อดีของมันนะครับ ถ้าหากว่าพวกเราใครติดตามในวงการเนาะในวงการการ IT เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ Python นำโด่งมาในทุกเงื่อนไขเลยนะครับ มันทำ Data Science ได้นะครับ มันอ่านไฟล์ Excel สามารถเอาไฟล์ Excel มาคำนวณและประมวลผลได้นะครับ มาทำแบบพวก BI ต่างๆได้นะครับ BI คือ Business Intelligence นะครับ หรือพวกกระบวนการคิดการวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยคือมันทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ ก็เลย เราเอามาเรียนเอามาสอนกันดีกว่านะครับ เพื่อว่าวันข้างหน้าเราอาจจะได้ใช้นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้สาหัสสากรรจ์ขนาดว่าแบบมันจะเป็น programming จ๋านะครับ มันก็เหมือนประมาณว่าแบบ ต่อให้คนไม่ได้เรียนคอมมาก็เรียนรู้ได้อะครับ เอาง่ายๆนะครับ มันมีการ training ในส่วนของ พนักงานนะครับ หน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานในหน่วยงานต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีพื้นฐาน programming มาก็สามารถที่จะเรียนได้ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นอ่ะเราก็มาทางนี้น่าจะถูกทางมากกว่านะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าคลาสที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ยเราเป็น ในส่วนของ สารสนเทศทั้งหมดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เอาตามนี้แหละนะครับ เดี๋ยวใน EP นี้นะครับ ในคลาสเนี่ยนะครับ ในช่วงแรกเราจะพูดถึงในเรื่องของการติดตั้งเครื่องมือก่อน อย่างที่ผมเกริ่นเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าในการที่จะเขียนมันเนี่ยมันเขียนออฟไลน์ก็ได้ออนไลน์ก็ได้ นะครับไอออนไลน์มันไม่ยากครับ เปิดเว็บมาก็เขียนได้เลยครับ มันก็แสดงผลได้เลย แต่ถ้าออฟไลน์เนี่ยมันต้องติดตั้งโปรแกรมก่อน นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปติดตั้งโปรแกรมกันนะครับ ก็คือผมเตรียม โปรแกรมไว้แล้วแหละ แต่เดี๋ยวจะพาไปติดพวกเราไปติดตั้งสำหรับคนที่จะติดตั้งแบบออฟไลน์ ซึ่งผมก็แนะนำออฟไลน์นะ ผมแนะนำแบบออฟไลน์มากกว่าออนไลน์นะครับ เพราะว่าออฟไลน์เนี่ยเราสามารถจะเขียนได้โดยไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ต ไม่ต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตนะครับ รันโปรแกรมแบบ สบายๆ แต่ว่าถ้าออนไลน์เนี่ยคือเราจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากออฟไลน์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือติดตั้งลงในเครื่องก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ เราจะต้องติดตั้งโปรแกรมตัวหนึ่งตัวเป็น compiler นะครับ หรือว่าตัวของโปรแกรมเจ้าตัว Python เองนะครับ ชุดหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือโปรแกรมที่เราเรียกว่า IDE นะครับ หรือว่าโปรแกรมช่วยเขียน นะครับ ตัวโปรแกรม Python ที่เป็น compiler เนี่ยยังไงก็ต้องติดนะครับ ต้องติดตั้งเป็นอันแรกเลย นะครับ ก็ไม่ยากครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกถาม Google ครับ Python นะครับเปิด Python ขึ้นปุ๊บเข้ามา ให้เราไปที่ นะครับ เว็บนี้ นะครับ https www.python.org นะครับ ให้ไปที่เว็บนี้นะครับ กดปุ๊บเข้าไป นะครับ พอเรากดเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ พอเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขาเนี่ย จริงๆที่เว็บไซต์เขามีอะไรให้ดูเยอะเลยนะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับ แต่เรายังไม่ต้องสนใจตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าไปที่ดาวน์โหลดเลย เราก็ไปที่ดาวน์โหลด นะครับ แล้วเราก็เลือกแพลตฟอร์มที่เราจะใช้นะครับ ตอนนี้ก็คือผมใช้เครื่องที่เป็น Windows ตอนนี้ผมใช้ Windows 10 นะครับ ใช้ Windows 10 อยู่ หากว่าใครใช้ Mac ก็มาคลิกที่ Mac นะครับ แต่ผมใช้ Windows 10 ผมก็จะคลิกที่ Windows นะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันที่จะใช้ นะครับ ซึ่งปัจจุบันของที่วิดีโอที่กำลังอัดอยู่ตอนนี้คือวันที่ 31 เดือน 8 ปี 2021 นะครับ เป็นเวอร์ชัน 3.97 นะครับ เป็น 3.97 ถ้าใครจะลองเวอร์ชันอื่นก็สามารถคลิกได้ตรง view the full list of download นะครับ มันก็จะมีเวอร์ชันอื่นๆให้เลือก นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยแล้วกัน นะครับก็กดปึ๊บเข้าไป ก็ตรงนี้อ่ะแต่จริงๆผมโหลดมาแล้วล่ะนะครับผมปิดไปก่อน โอเค เครื่องมือชุดแรกเรานะครับ ตัว compiler ตัวเนี้ย เตรียมมาก่อนเลยนะครับ ดาวน์โหลดลงเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้นะครับ ก็คือโปรแกรมที่จะช่วยในการเขียน นะครับ โปรแกรมช่วยในการเขียนเนี่ยมันจะมีโอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็อาจจะมีของอย่างของ Microsoft ก็จะมี Visual Studio นะครับ Visual Studio เนี่ย ถ้าใครติดตั้ง Visual Studio แล้วนะครับ ลองมา extension มันดู มันจะมี Python มาให้เลย นะครับ คือไม่ต้องลงไอ้นี่ก็ได้ มันลงมาให้เสร็จสรรพเลย ถ้าเป็น Visual Studio นะครับ ถ้าเป็น VS Code นะครับ ก็ลง plugin เพิ่มนิดหน่อยก็ใช้ได้เลย นะครับ แต่ผมจะไม่ใช้ตัวนั้นหลัก เพราะว่า มันเบื่อละนะครับ ผมใช้บ่อยละ ผมจะใช้ตัวนี้ครับของ JetBrains นะครับ pycharm ผมจะใช้ตัวนี้ ทีนี้เวลาที่เราจะดูว่ามันโหลดมาจากไหนให้ดูมาจากตัวนี้นะครับ มันโหลดมาจาก jetbrains.com ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ JetBrains นะเป็นตัวโหลดนะครับ โอเค ผมก็กดปึ้งเข้าไป มาแล้วนะครับ สีสันสดใส นะฮะ คือตัวของ JetBrains เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องมือในการเขียนโปรแกรมนะครับเขามีหลายตัวเลยล่ะ ก็จะมีทั้งของที่เขียน Java นะครับ เขียน PHP นะครับ เขียนเว็บ เขียนอะไรเนี่ยเขาจะมีค่อนข้างที่จะเยอะเลย แต่ทีนี้เราจะเลือกตัว PyCharm ตัวนี้นะครับ Charm นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันก็จะมีนี่ Full เป็น Professional นะครับ แล้วก็มีตัวฟรีที่เป็น Community นะครับ อ่ะเรากดโหลดเข้าไปปุ๊บ เราจะมาหน้านี้ เขาก็จะถามว่าคุณจะโหลด โปรแกรมเวอร์ชันไหนนะครับ ถ้าคุณโหลดตัว Pro เนี่ย คุณก็จะได้ในส่วนของเว็บ Python ได้ด้วยนะครับ เว็บ Python Development นะครับ ซึ่งมันสามารถเขียน HTML JS and Query SQL เนี่ยนะครับ SQL ตัวเนี้ยได้ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนฮะ มันว่ามันไม่ฟรี นะครับ มันไม่ฟรี แต่ทีเนี้ยคือเราในคลาสของเราเนี่ย เราจะเขียนแค่เบื้องต้นนะครับ ดังนั้นเรา ฟรี เราเน้นที่จะเล่นของฟรีกันก่อนละกัน ดังนั้นผมก็จะเลือก Community นะครับ Community เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ Pure Python Development ก็คือให้เขียนเฉพาะ Python เท่านั้นแบบเพียวๆ ไม่มีอะไรมาเพิ่มเติม ซึ่งสำหรับเราณตอนนี้ก็พอนะครับก็กดดาวน์โหลดไปครับ รอสักครู่ นะครับ แล้วมันก็จะมา โอเคนะครับ ตอนนี้ผม ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ นะครับเราก็จะเริ่มติดตั้งเลยนะครับ ตอนนี้เรามี compiler 1ตัวแล้วนะครับ เป็น Python 3.97 นะครับ เป็นเวอร์ชัน64 บิตนะครับ แล้วก็ มี pycharm 1 ตัวนะครับ ตัวช่วยเขียนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำตัวแรกเลยนะครับ ก็คือเราติดตั้งตัว compiler ก่อน ก็ดับเบิลคลิกไป จริงๆผมเคยติดตั้งไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นะครับมาลองดูนะครับ 3.97 โอเคนะครับเขาบอกว่าการติดตั้งนะครับ ผมบอกว่า install launcher for all user นะครับ ก็คือให้ทุกคนได้ใช้นะครับ ผม add path ละนะครับ ผม add Python 3.9 to path ติ๊กด้วยนะครับตรงนี้ ถ้าผมติดตั้งเข้าเลือก install now ตอนนี้นะครับ โปรแกรมมันจะอยู่ที่นี่ครับเห็นไหม C colon user นะครับ แล้วตามด้วย path ยาวๆแบบเนี้ย นะครับ โอเค ผมไม่เอาตามนี้หรอก ซึ่งจะเอาก็ได้นะ เราสามารถคลิกลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่พอดีผมอยากจะแยก path นะครับ ผมติ๊กเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ โอเค อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกนะครับ ติ๊กตรงคำว่า customize นะครับ ติ๊กตรงคำว่า customize ติ๊ก customize ตัวนี้มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เอาจะต้องติดตั้งโน่นนี่นั่นนะ โอเค เอาตามนี้แหละ เอาหมดเลยนะครับ แล้วกด next แล้วผมก็เลือกที่ install for all user นะครับ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ install for all user พอเราติ๊กที่ install for all user เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ มันจะเป็นที่ที่ใช้ในการเก็บโปรแกรม Python ของเรา นะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ที่ C Program File นะครับ Python 39 นะครับ มันจะไม่อยู่ไอ้ตรงไอ้ C document แล้วนะ มันจะอยู่ที่ C Program File อ่ะ ผมไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราติดตั้ง pycharm ตัวนี้นะครับ เราก็ จะต้องมาระบุ path ตัวนี้อีก นะครับ เพื่อให้มันง่ายเอาอันนี้แหละนะครับ ผมขี้เกียจคลิกยาวๆ โอเค ผมก็กด install นะครับ account control บอก yes อีกทีหนึ่ง เราก็ ทำการ install นะครับ การ install ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะทำการโหลดข้อมูลโหลด library อะไรต่างๆนะครับ ลงไปในเครื่อง นะครับ พอมันโหลดลงไปในเครื่องเสร็จแล้ว เราก็ต้องรอนะครับ รอจนกว่ามันจะเสร็จ นะครับ พอมันเสร็จแล้วเราถึงจะสามารถใช้งานได้ เดี๋ยวผม pause วิดีโอไว้สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรเลย เมื่อกี้ผม pause วิดีโอไป นะครับ ก็ setup was successful นะครับ ก็บอกว่าตอนนี้ มัน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะทำโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ได้ละนะครับผม close ไปเลยนะครับ โอเค พอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลอง test ดูว่าตัวโปรแกรม Python เราที่ติดตั้งไปเนี่ยมันใช้งานได้หรือยังนะครับ ก็กด start นะครับ กด start ไปเนี่ยเราจะมีตัวหนึ่งครับที่เขียนว่าเนี่ยฮะ IDLE Python 3.9 นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน3.9 ที่เราติดตั้งไป ใครติดตั้งเวอร์ชันอื่นมันก็จะเป็นตัวเลขเปลี่ยนนะครับ อย่างก่อนหน้านี้ผมติดตั้ง 3.7 ไปมาตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นเป็น 3.7 ซึ่งอันนี้ผมเป็น 3.9 อ่ะก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้ามาปุ๊บจริง ๆ แล้วตอนนี้เราก็เขียนโปรแกรมได้แล้วนะ แต่มันก็อาจจะไม่ค่อยหน้าจอมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้คือเราแค่จะเช็คก่อนนะครับว่าเราติดตั้ง Python สำเร็จไหมนะครับ ลองใส่สูตรคูณง่ายๆครับ เอาสมมุติว่า5คูณ5กด enter โอเคนะครับ ตอนนี้ Python มันบอกว่า5คูณ5เท่ากับ 25 ละ สมมุติว่าอ่ะผมจะเขียนคำว่าเอาวิษณุนะครับ อยากให้โชว์วิษณุ10 ครั้งซิวิษณุคูณ10ปึ๊บ มาแล้วนะครับเห็นไหมมันก็จะมีคำว่าวิษณุมา 10 ครั้งเห็นไหมครับชุดคำสั่งมันง่ายๆฮะสำหรับ Python เนี่ย ชุดคำสั่งมันง่ายมากเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ Python พร้อมละนะครับ แต่เราไม่เขียนในนี้หรอกหน้าตามันไม่สวยนะครับ แล้วก็เขียนมันไม่น่าจะสนุกแน่ๆเลยในนี้ และอย่างเราโหลดโปรแกรมช่วยเขียนที่เป็น IDE มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มัน โอเค เราจะใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ pycharm นะครับ มันออกเสียง pycharm ไหมฮึ CHARM น่าจะ charm มั้งเนาะเข้ามาปุ๊บก็จะทำการ install นะครับ เข้ามาครั้งแรกก็ welcome แล้วก็ next เลยครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ มันบอกว่ามันจะติดตั้งไว้ที่นี่อ่ะจะติดตรงไหนก็ติดไปนะครับ ตามใจ ถามว่าจะ create shortcut ไหมอ่ะเอาไว้หน้าจอหน่อยก็ดีครับ เผื่อจะหาไม่เจอ แล้วก็ association นะครับ จะให้ลิงก์อันนี้อัตโนมัติไหมโอเค โอเค อ่ะ เอาด้วยนะครับ อันนี้เวลาคลิกขวานะครับ เวลาที่เจอโฟลเดอร์เนี่ย เราจะให้มันแบบคลิกขวาแล้วเปิดโปรแกรม pycharm อัตโนมัติไหมอ่ะ ได้ได้เอาอันนี้ด้วยก็ได้นะครับ update path ก็พอละ เอาแค่นี้แหละนะครับ กด next อ่ะ next install ไปนะครับ นี้ install ก็น่าจะต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะผม pause วิดีโอไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป โอเคนะครับ หลังใช้เวลาไปประมาณเกือบเกือบ10 นาทีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้ว ก็จะบอกว่าcompleting นะครับ pycharm communication community edition setup นะครับก็โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อยากให้เปิดโปรแกรมเลยไหมอ่ะเปิดเลยละกันนะครับ แล้วก็กด finish ก็รอสักครู่ครั้งแรกโอ้ฉากหลัง background เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ลายตาขึ้น มาแล้วครับ เวอร์ชัน2021.2 Community นะครับ ในการเปิดโปรแกรมครั้งแรกนะครับ มันจะใช้เวลานิดนึงนะฮะ ก็ไม่นานเท่าไหร่ ขยับหน้าจอนิดนึง แสดงว่ามันยังจำค่าเดิม เคยเขียนเอาไว้นะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะอันนี้เขียนโปรแกรมส่งไลน์ นะครับเขียนโปรแกรมส่งไลน์เขียนโปรแกรมส่ง อ่านข้อความนะครับ จะเห็นว่า มันจะสามารถ เขียนได้สั้นๆเลย เขียนได้สั้นๆนะครับไม่ได้ใช้อะไรยุ่งยากมากมายนะครับ อ่ะเราไม่ต้องสนใจมัน สำหรับ ตัวโปรแกรมนะครับ มันก็จะติดตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ครั้งแรกเนี่ยพอดีว่าผมเคยติดตั้งแล้วครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆครั้งแรกเลยตอนที่ติดตั้งมันเข้ามา มันจะให้เรา เลือกว่าจะเก็บโปรแกรมเอาไว้ที่ไหนนะครับ โปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยครับจะเก็บไว้ที่ไหน แต่เผอิญว่าอันนี้ผมเลยเลือกไปแล้วครั้งหนึ่งผมเก็บไว้ที่ C Learning PY1 นะครับ มันก็เลยไม่มานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวโปรแกรม นะครับที่เราจะใช้กันนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ setting นะครับ ตัว setting ของเราจะทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตตัวอักษรให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงเนาะ เวลาพวกเราดูจะได้ดูง่ายๆผมเซตเอาไว้สัก 22 นะครับ เซตตัวหนังสือไว้สัก 22 แล้วกัน ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมสร้างโปรเจกต์ใหม่ดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นโปรเจกต์เดิมนะครับ มันเป็นโปรเจกต์เดิมที่ผมเคยทำไว้เอาไว้ test นะครับผมไปที่ไฟล์ นะครับ นี่นะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ new project นะครับ ไฟล์ new project นะครับ แล้วก็ระบุว่าเราจะเก็บโปรเจกต์เอาไว้ที่ไหน สมมุติว่า ผมเอาขอเก็บเอาไว้ที่ drive C ในโฟลเดอร์ learning แล้วกันนะครับ learning ผมสร้างโฟลเดอร์ใหม่โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Python Python for lean Python for learning นะครับ ปึ๊บโอเค ผมก็จะได้ Python แล้ว นะครับ แล้วผมก็จะเลือกโฟลเดอร์นี้ นะครับ ส่วน Base Interpreter นะครับ ซึ่ง ให้เราเลือกตัวที่เราติดตั้งไว้เมื่อตะกี้นะครับ อย่างอันนี้เห็นไหมฮะ ผมก็จะมี ตัวเมื่อกี้ นะครับ ก็คือ Python 39 จำได้ไหมครับ ที่เราตอนที่เราติดตั้ง ผมบอกว่ามันอยู่ที่โปรแกรมไฟล์ Python 39 นะ มันจะอยู่ที่นี่ แต่ทีเนี้ยของบางคนอาจจะมีไม่เหมือนผมนะครับ จะมีไม่เหมือนผม ของผมเนี่ยคือผมเคยลงเวอร์ชัน3.8 ไปแล้วผม remove ออกนะครับ แล้วก็ ผมลง Visual Studio ไว้นะครับ มันเลยมีเวอร์ชัน3.7 แถมติดมากับ Visual Studio นะครับ แต่ไอตัวที่เราติดตั้งเมื่อกี้คือตัวนี้นะครับ ตัว Python 39 นะครับ เราก็จะเลือกตัวนี้เป็นตัวหลัก นะครับ โอเค ก็กด create นะครับ อยู่ใน Windows นี้แหละ <coughs> ก็ รอสักครู่ นะครับ รอสักครู่ ในการ create environment รอบแรกก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามา test กันนะครับ เรามา test ว่าตอนนี้โปรแกรมเรามันใช้ได้หรือยัง เราก็ไปที่ ไฟล์นะครับ new เราเลือกไปที่ Python file นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปที่เมนูไฟล์ new แล้วก็เลือกที่เมนู Python file นะครับ ไฟล์ new Python file นะครับ แล้วเขาก็จะให้เราตั้งชื่อครับ เราก็จะต้องตั้งชื่อมันแหละ เอาชื่อว่าอะไรดี เอา hello แล้วกัน hello world นะครับ บทไหว้ครูของโปรแกรมเมอร์ทุกคนนะครับ hello world ตั้งเข้าไป โอเค นะครับ ตอนนี้ที่เราจะได้อยู่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านเล็กฝั่งนี้เป็น panel ฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเป็นชื่อไฟล์เห็นไหมฮะ ตอนเมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า hello world ใช่ไหมครับ มันจะเป็น hello world.py นะครับ นามสกุลมันจะเป็น py นะ ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ฝั่งเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ในการที่เราจะใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ อ่ะลองง่ายๆกัน ผมบอก print hello world นะครับ print hello world ออกมาให้หน่อย ช่วย print คำว่า hello world ขึ้นมาให้ผมนิดนึงนะครับ เราก็มาลองดูกัน ผมก็กด save ปึ๊บเข้าไป นะครับ โอเค ทีนี้ ก็มาลองรันดูครับ เรามาลองรันดูซิว่ามันใช้งานได้จริง ๆ หรือเปล่า นะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ชื่อไฟล์ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกตรงคำสั่ง นี่เลือกอันนี้ run hello world นะครับ มันจะเป็นอันเดียวกับชื่อไฟล์ของเราอะครับ เมื่อกี้เราตั้งชื่อไฟล์ว่า hello world ใช่ไหมครับ อันนี้มันก็จะเป็น run hello world คลิกขวา run hello world ปึ๊บ ได้แล้วครับ เห็นไหมฮะ ได้ละ hello world ลองเป็นภาษาไทยซิได้ไหม สวัสดี Python นะครับ เซฟปึ๊บ รันตรงนี้ก็ได้นะ ไปที่รันอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะถนัดตรงนี้มากกว่า คลิกขวา รันตามในชื่อไฟล์ หรือกด Ctrl Shift F10 ก็ได้ โอเค ใช้ได้นะครับ แสดงว่าตอนนี้โปรแกรมเราสามารถเขียน Python ได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว tool ที่เป็นแบบออฟไลน์นะครับสำหรับการเขียน Python